สวัสดีครับ สิ่งก่อสร้างใหม่และย่านเศรษฐกิจ อี พี นี้น็อตและ Walking Thai Trip อยู่บริเวณ ใกล้ๆกับทางด่วนเฉลิมมหานคร ตัดกับถนนพระรามที่สี่ครับ จะพามาดูการรื้อถอนตึกเก่าบริเวณย่านใกล้ๆกับโรงงานยาสูบครับว่าเป็นยังไงตามไปดูกันเลยครับ ตึกเก่าที่ทำการรื้อถอนนี้อยู่ใกล้ๆกับถนนดวงพิทักษ์ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับสวนเบญจกิตินั่นเองครับ และอยู่ใกล้ๆกับโรงงานยาสูบครับ หรือว่าใครที่เดินทางมาด้วย เอ็ม อาร์ ที ก็อยู่ที่สถานีคลองเตยครับ การประกาศใช้ผังเมืองใหม่ของกรุงเทพมหานครเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานั้น ได้ทำให้หลายๆพื้นที่ของกรุงเทพที่อาจจะดูหลับไหล และไม่ได้คึกคักมากมาย แต่เมื่อมีการประกาศใช้ผังเมืองใหม่ ได้ทำให้พื้นที่ต่างๆเหล่านั้น กลายเป็นแผ่นดินทองเกิดขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวครับ เช่นย่านพระรามสี่ คลองเตยลุมพินี และย่านใกล้เคียง ที่มีโครงการอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ๆ ผุดขึ้นมาอย่างมากมายหลายโครงการครับ ตามศักยภาพของที่ดินที่แพงมากขึ้นอย่างเรื่อยๆ และจะแพงมากขึ้นไปอีกครับ หนึ่งในตึกที่ถูกรื้อถอนนั้นก็คือตึกเก่าย่านพระรามสี่ บริเวณใกล้ๆกับหน้าโรงงานยาสูบของกระทรวงการคลังครับ เพราะว่ามีการใช้มานานแล้วก็หมดสัญญาเช่าครับ ตึกเก่าย่านพระรามสี่แห่งนี้มีไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คูหา ที่ตั้งอยู่บนเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ ซึ่งชาวบ้านได้ทำสัญญาเช่ากับสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ จำนวนเวลา สามสิบ ปี และหลังสัญญาเช่าได้สิ้นสุดลง สำนักงานทรัพย์สินจึงมีการให้หาผู้ประมูลการเช่ารายใหม่ เพื่อให้มีความคุ้มค่าตามเศรษฐกิจและที่ดินที่มีความแพงมากขึ้นเรื่อยๆและแน่นอนที่ดินใจกลางเมืองย่านเศรษฐกิจขนาดนี้ ก็คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากกลุ่มนายทุนขนาดใหญ่ ที่จะเข้ามาพัฒนาที่ดินตรงนี้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นและเกิดผลทางเศรษฐกิจ ซึ่งในอนาคตก็น่าจะเกิดเป็นอภิมหาโปรเจกต์ในรูปแบบพาณิชยกรรมผสมผสานหรือ Mixed Use และสำนักงานคอนโดที่มีมูลค่าหลายแสนล้านเกิดขึ้นบริเวณนี้อีก โดยตามข่าวที่ดินเปรียบเสมือนทองคำผืนนี้ก็จะมีอาณาจักรของเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดีที่ได้เข้ามาบริหารจัดการ แล้วก็จะมีการบริหารจัดการพื้นที่ผืนแห่งนี้ที่อยู่ติดกับสวนป่าเบญจกิติ รวมทั้งอยู่ใกล้กับอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ของเครือเจริญสิริวัฒนภักดีอยู่แล้ว ดังนั้นบริเวณนี้จึงถือเป็นบริเวณย่านทองคำ ย่านที่จะพัฒนาให้เป็นผืนแผ่นดินเดียวกันกับบริเวณย่านที่มีการก่อสร้างหรือว่ามีโครงการอสังหาริมทรัพย์ของตระกูลสิริวัฒนภักดีอยู่แล้ว ซึ่งตึกเก่าบริเวณใกล้ๆกับหน้าโรงงานยาสูบแห่งนี้ ได้เริ่มรื้อถอนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยบริษัทกรีนดีไซน์เป็นผู้รื้อถอนครับ ซึ่งก็มีการกำหนดการแล้วเสร็จในการรื้อถอนเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับ แต่ณวันที่น็อตมาดูก็ยังมีเศษวัสดุอุปกรณ์อยู่ก็คาดว่าจะเสร็จในเร็วๆนี้แหละ แต่ว่าก็ต้องรอดูว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จได้เมื่อไหร่ครับ และหลังจากนั้นผู้เช่ารายใหม่ก็น่าจะเข้ามาดำเนินการบริหารจัดการพื้นที่ได้ เมื่อวันเวลาผ่านไปสิ่งเก่าๆย่อมถูกแทนที่ด้วยสิ่งใหม่ ที่คาดว่าจะมีความคุ้มค่าและสร้างเศรษฐกิจให้ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับกลุ่มนายทุนรวมถึงสภาพเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศครับ ซึ่งก็ต้องมารอดูว่าผืนแผ่นดินทองคำแห่งนี้จะกลายเป็นอะไร ซึ่งน็อตจะพามาดูเรื่อยๆครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ